เตรียมหุ่นให้ปังอย่างไรก่อนปีใหม่ใน สามสิบ วันครับ มีเวลาสั้นมาก ห้า กิโล สิบ กิโลเป็นไปได้แน่นอน สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Talk with พี่หมอหนึ่ง อี พี ที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เตรียมหุ่นให้ปังอย่างไรก่อนปีใหม่ใน สามสิบ วันครับ ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีที่เราจะเตรียมหุ่นยังไงภายในระยะเวลาสั้นๆ เนื่องจากว่าตอนนี้คลายล็อกดาวน์แล้ว และเราก็จะมีแผนที่จะท่องเที่ยว เรามีเวลาสั้นมาก ดังนั้นเราจะไม่ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ จะโฟกัสอยู่ไม่กี่อย่างที่จะทำให้ลดหุ่นได้จริงๆ ภายใน สามสิบ วัน ห้า กิโล สิบ กิโลเป็นไปได้แน่นอน เรื่องที่หนึ่งคือจะต้องออกวิ่งแล้วนะครับ เป็นการออกกำลังกายที่เผาผลาญพลังงานได้มากที่สุดเมื่อเทียบกับการออกกำลังกายอย่างอื่นๆ อันนี้เป็นเรื่องจริง ดังนั้นเนี่ยต้องฝืนตัวเองใน สามสิบ วันต้องวิ่งให้ได้นะครับ โดยโปรแกรมวิ่งของเราเนี่ยก็คือต้องทำทุกวัน นะ ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงไม่ต้องสนใจระยะทาง ดังนั้นเป็นการวิ่งแบบช้าๆ สามารถพูดได้ ถ้าใครวิ่งไม่ไหวก็อาจจะเป็นการเดินเร็วนะ แต่จะบอกไว้ก่อนว่าถ้าเราสามารถออกกำลังกายได้มาก น้ำหนักจะลดลงเร็ว ก็ขึ้นกับแต่ละคนเองนะครับ ลองปรับดู แต่จะต้องทำติดต่อกัน ห้า วัน แล้วพัก สอง วันมายืดเหยียดนะครับ เรื่องที่สองนะครับ จะต้องกำจัดแป้งออกจากเมนูไปให้หมดนะครับ อาหารเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยก็คือจะต้องไม่มีแป้ง แป้งเนี่ยคืออะไรก็คงไม่ต้องสอนนะครับ ก็คือแป้งอาหารพวกเส้นนะครับ ก๋วยเตี๋ยว ขนมหวาน น้ำหวาน อันนี้ต้องงด ใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ วันเองนะครับ เพียงแค่ สามสิบ วันขอแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะต้องทำ ไอ เอฟ นะครับ ไอ เอฟ ที่ได้ผลที่สุดจะเป็น ไอ เอฟ สิบแปดทับหก มัน มันเหมาะสมมากนะครับ มันไม่ ไม่ ไม่ extreme เกินไป ไม่มากเกินไป หรือไม่ผ่อนเกินไปจนไม่ได้ผล อันนี้ดูตรงกลางๆ เพราะว่าจะให้กินประมาณ หก ชั่วโมง เริ่มกินมื้อเช้าตอนเที่ยง แล้วก็มื้อสุดท้ายก่อน หกโมงเย็น หลังจากนั้นกินได้แต่น้ำแล้วก็กาแฟ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็น สาม สิ่งที่จะต้องทำติดต่อกันนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรที่ผมจริงๆเคยทดลองด้วยตัวเองหลายครั้งนะครับ เพราะว่าก่อนการแข่งไตรกีฬารายการหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติจะเล่นไตรกีฬาเป็นงานอดิเรกเนี่ย มันจะมี มีอยู่รายการหนึ่งซึ่ง แทนที่จะแบ่งกลุ่มนักกีฬาเป็นตามช่วงอายุ ซึ่งเขาทำกันเป็นธรรมชาติ แต่รายการนี้แบ่งกลุ่มนักกีฬาตามน้ำหนัก นะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักเยอะที่มีอายุคละกันปนกัน ดังนั้นการลดน้ำหนักก็อาจจะได้เปรียบลงนะ ก็ทำให้วิ่งเร็วขึ้น ก็ทำมาหลายครั้งได้ผลดี จริงๆแล้วเนี่ยวิธีอื่นๆก็อาจจะมีอยู่นะครับ มีคำแนะนำเรื่องการเล่นเวท อันนี้เราเข้าใจ แต่ตอนนี้ถ้าเราเอาใส่ไปมากเกินไป คนจะงงแล้วก็จะทำไม่ได้ ดังนั้นขอเพียง สาม สิ่งเท่านั้นเองนะครับ ทำติดต่อกัน สามสิบ วัน สาม สิ่ง สามสิบ วัน ลดน้ำหนักได้แน่นอนครับ